วันนี้ผมจะมาพูดนะครับถึงหลวงพ่อศิลา สิริจันโทนะครับพระเกจิชื่อดังนะครับที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับตอนนี้ดังแซงพระเก่าไป เยอะเลยนะครับที่วัดในตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเนืองแน่นนะครับแล้วก็จะได้สร้างวัตถุมงคลนี่ออกมาเยอะมากนะครับแล้วคนที่ปั่นราคานะครับไม่ใช่ใครหรอกครับพวกเซียนเนี่ยนะครับมันปั่นราคามันทำราคากันเองนะครับพระออกมาจากวัดเนี่ยนะครับราคานะครับมันไม่ใช่เท่าไหร่นะครับนะครับแต่พวกเซียนเนี่ยนะครับ มันปั่นราคากันนะครับนะครับเซียนเนี่ยมาฟ้านซื้อกันฟ้านซื้อแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยให้ประชาชนนะครับแล้วก็เราก็เวลาไปซื้อมาเนี่ย ก็จะได้ซื้อในราคาที่แพงนะครับ นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมเป็นคนที่นับถือนะครับหลวงพ่อศิลาเนี่ยเพราะแกศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับแต่ผมไม่คลั่งนะครับ ผมไม่คลั่งนะครับพระรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจเป็นพระใหม่นะครับ พระใหม่มันก็คือพระใหม่นะครับไม่ใช่ว่าจะไป ดังนะครับจะไปแซงพระเก่านะครับมันเป็นไปได้ยากนะครับนะครับยังไงมันก็สู้พระเก่าไม่ได้นะครับเชื่อผมนะครับ เหมือนหลวงพ่อศิลาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับกำลังมาแรงนะครับปั่นราคากัน 30,000 40,000 50,000 300,000 400,000 700,000นะครับอย่าไปปั่นอย่าไปตามเขานะครับนะครับ พระใหม่เนี่ยนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้ช่วงนี้บูมหลวงพ่อศิลานะครับแต่เมื่อไหร่ที่ตกวูบเนี่ยนะครับคุณจะ ขาดทุนยับเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณมาเก็บเอาเก็งกำไรนะครับคุณอย่าไปตามนะครับตามพวกเซียนนะมันไม่ได้นะครับนะครับ ตอนนี้มันกำลังดังนะครับ นะครับโอเคมันกำลังดังแต่เมื่อไหร่ที่ว่าหมดกระแสนะครับจบเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาก็ไปเฮ็ดรุ่นอื่นนะครับเฮ็ดรุ่นอื่นเนี่ยนะครับทีนี้พระเนี่ย มันยังเป็นปีใหม่นะครับยังเป็นรุ่นใหม่นะครับนะครับแต่ถ้าเป็นพระเก่าเนี่ยนะครับ บูมแล้วบูมเลยราคาขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับราคาไหนเมื่อคือมันก็ยืนพื้นนะครับนะครับแต่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ย นะครับ เวลาที่เขาไม่นิยมเนี่ยนะครับขาดทุนยับเลยนะครับ นะครับ คือพระนี่จะออกมาเยอะนะครับต้องเข้าใจว่าออกมาเยอะนะครับเวลาที่เราเช่ามานะครับขอให้เช่ามาบูชานะครับขอให้เช่ามาพอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าไปเที่ยวตามไปเที่ยวแบบคว้านซื้อแบบหน้ามืดตามมัวมันไม่ได้นะครับการซื้อพระนะครับผมพูดเสมอว่าอย่าซื้อแบบหน้ามืดตามมัวนะครับพระใหม่ก็คือพระใหม่นะครับจะไปเก่งเหมือนกับพระเก่านะครับจะไปให้ราคานะครับยืนพื้นเหมือนกับพระเก่านะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับมันไม่ได้นะครับนะครับ ใหม่มันก็คือใหม่นะครับเมื่อไรที่หมดยกนะครับเวลาที่คนขายเนี่ยขาดทุนยับแน่นอนนะครับผมให้นะครับฟังผมนะครับผมให้เวลา5 ปีนะครับแล้วฟังคำพูดผมไหมนะครับว่าจะ ราคานะครับจะแบบนี้หรือไม่นะครับผมให้เวลา5 ปีนะครับ นะครับแล้วคนลองเอาไปขายนะครับ คุณจำนะครับ สมัยจตุคามรามเทพได้ไหมครับ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยองค์หลายๆล้านนะครับนะครับ แล้วก็ช่วงระยะหลังเนี่ยนะครับ เขาหมดกระแสนะครับนะครับ หมดกระแสไปพักหนึ่งนะครับ และทีเนี้ยพวกเซียนนะครับ ก็ได้ ปั่นกระแสปลุกกระแสขึ้นมาอีกนะครับ จตุคามรามเทพนะครับ ได้ปั่นราคานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาดังอีกแล้วนะครับหายเงียบไปหลายปีนะครับจตุคามรามเทพนะครับ ก็ไม่ใช่ดังจากใครครับ ดังจากเซียนทั้งนั้นแหละครับเซียนนะมันปลุกมันปั่นราคาขึ้นมานะครับ นะครับ มันสร้างกระแสนะครับ อ้าวไอ้ไข่ ไอ้ไข่นะครับ วัดเจดีย์เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ก็ซื้อกันองค์เป็นแสนนะครับแต่ตอนนี้เห็นไหมเงียบกริบนะครับนะครับ มีใครพูดมั่งนะครับ เงียบกริบ นะครับนั่นเราต้องเอา มาเป็นข้อวิเคราะห์นะครับ นะครับ อ้าวช่วงนี้ฮิตหลวงพ่อศิลาอ้าวเดี๋ยวสักพักอ้าวฮิต รุ่นอื่นอีกนะครับนะครับ แต่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ว่านะครับสากลนะครับ ไม่มีคำว่าตกยุคตกรุ่นนะครับ ไม่มีคำว่า ขาดทุนนะครับ เอามาเก็บนี่คือราคาไม่แต่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นพระ รุ่นเก่านะครับ แต่ถ้าพระรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ที่หมดยุคหมดกระแสนี่ หงายท้องเลยนะครับ ถ้าคุณเก็บไม่เป็นลังๆนะครับ เหมือนกับ คนที่ซื้อแบบหน้ามืดตามัวนะครับ นะครับ ซื้อเอามาบูชา ซื้อมาเก็บพอหอมปากหอมคอนะครับนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ เหมือนที่วัดเนี่ยนะครับ คนนี่เนืองแน่นเลยนะครับนะครับ ปลุกปั่นกันปั่นกันปั่นกันนะครับ นะครับ มันเกินความเป็นจริงนะครับ ราคาเนี่ยเห็นนะครับ ตั้งกัน 300,000 400,000 700,000นะครับ 40,000 50,000นะครับ พระเพิ่งออกมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ตั้งราคา 30,000 40,000นะครับ เราต้องเอาข้อมาวิเคราะห์นะครับนะครับ หลวงพ่อศิลาเนี่ยครับยังออกมาเยอะนะครับ นะครับ ขอให้นะครับ ไว้ใช้วิจารณญาณนะครับ คือ นะครับ อย่าซื้อแบบหน้ามืดตามัวนะครับเอาไว้สัก2รุ่น3รุ่นนะครับ เอาไว้บูชานะครับ เอาตามกำลังทรัพย์นะครับ ถ้าคุณรวยโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณ ทุนน้อยนะครับ จะไปตามแบบบูมบามมันได้ไม่ได้นะครับ หมดตัวได้นะครับแบบเครื่องนี่นะครับ ถ้าคุณโอเค คุณมีเงินสัก10 ล้านนะครับ ไม่เป็นไรโอเค เต็มที่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทุนน้อยๆนะครับนะครับ ระวังนะครับ นะครับ การลงทุนแบบนี้นะครับ หมดตัวได้นะครับณเมื่อไรที่หมดกระแสนี่จบเลยนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ